อาณาจักรของเอวา สิบสาม ชั้นค่ะ เมินธุรกิจหมื่นล้าน ไร้เส้นสายเมินธุรกิจหมื่นล้านสู้ด้วยตัวเองจนดังนะคะสำหรับอาณาจักร สิบสาม ชั้นของเอวา หลังจากครอบครัวไม่สนับสนุน ถูกผู้ชายหลอกถึง เจ็ด ครั้งค่ะ ต้องบอกว่าเธอเป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในตลกหกฉากทายาทหมื่นล้านไทยนครวัฒนา ผลิตและจำหน่ายยาที่รู้จักกันคือสาลาค่ะ แล้วก็ทิฟฟี่แอนเดอร์ซินโดยเอวาและคุณพ่อก็พูดถึงการเป็นนักแสดงโดยที่ไม่ได้มาสานต่อกิจการครอบครัว คุณพ่อมีลูกสาวสี่คน เอวาเป็นคนเดียวที่ไม่สนใจเรื่องกิจการแต่มีความรักในเรื่องการแสดงตั้งแต่สิบขวบ ลูกคนนี้อยากไปแสดงแฟชั่นเดินแบบ แล้วก็อยากเรียนบัลเล่ต์ แล้วก็การแสดงจนรู้ตอนหลังว่าเริ่มเข้าสู่วงการ แต่เพราะว่าบ้านเราทำกิจกรรมไม่อยากให้ลูกมาทำวงการแต่ทนความดื้อของเขาไม่ไหวก็เพราะว่ามันเป็นความฝันของเขาจนในที่สุดเธอก็ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงค่ะ ซึ่งเจ้าตัวเองก็มีความสุขกับการทำงานเป็นอย่างมาก ในวันนี้นะคะทางทีมงานจะพาทุกท่านไปส่องบ้านของเขากันต้องบอกว่าบ้านน่าอยู่มากๆค่ะ เป็นอย่างไรเนี่ยมาติดตามรับชมกันค่ะ